สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับ ช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ นะครับ ก็ขออนุญาตมาแบ่งปันข้อมูลที่น่าสนใจครับผมนะครับ กระทรวงแรงงานปล่อยกู้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ เปิดรายละเอียดผู้มีสิทธิ์กู้ยืม คุณสมบัติแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งแหล่งเงินทุนนะครับที่สำคัญเลยในช่วงนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ กรมพัฒนาฝีมือแรงงานครับ กระทรวงแรงงานปล่อยกู้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ วงเงิน สามสิบ ล้านบาท เพื่อพัฒนาทักษะแรงงาน พร้อมเปิดเผยรายละเอียดผู้ที่มีสิทธิ์กู้ยืมและคุณสมบัตินะครับ เมื่อวานนี้ฮะวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ครับ นางสาวรัชดาธนาดิเรก รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับ ได้โพสต์ข้อความระบุว่า กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานปล่อยกู้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ วงเงินรวม สามสิบ ล้านบาท จากกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานต่อเนื่อง ให้ผู้ประกอบการใช้เป็นทุนในการฝึกอบรม พัฒนาทักษะ หรือทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานของลูกจ้าง วงเงินกู้สูงสุดไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทครับ สำหรับผู้ที่สนใจครับ สามารถยื่นกู้ได้ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานครับ ทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติมครับ กองส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน โทร ศูนย์ สอง หก สี่ สาม หก ศูนย์ สาม เก้า สายด่วนกระทรวงแรงงานครับ สามารถโทร หนึ่งห้าศูนย์หก แล้วก็กด สี่ ครับเอาละนี่คือเป็นคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวมาดูสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์นะ ว่ามีใครสามารถกู้ได้ หนึ่งครับ ต้องเป็นผู้ดำเนินการฝึกนะครับ สอง ผู้ดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน และ สาม ครับ ผู้ประกอบกิจการครับ คุณสมบัตินะครับ ก็เป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลที่มีสัญชาติไทย ไม่เป็นบุคคลล้มละลายครับไม่เป็นลูกหนี้ของกองทุนนะฮะ นี่ก็เป็นคุณสมบัตินะครับ ว่าด้วยของเงินกู้เพื่อพัฒนาฝีมือแรงงาน กองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานครับ ก็เป็นการปลอดดอกเบี้ยนะ เขาเรียกว่าแหล่งเงินทุนอย่างที่แจ้งไปนะครับ ยังไงก็อย่าลืมนะ วงเงินสูงสุดนะครับ ก็ หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ดอกเบี้ยอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ใครที่อยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ท่านก็สามารถที่จะสอบถามได้ที่กองส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อมูลสำคัญที่อยากจะมาแบ่งปันแล้วกันนะ สำหรับใครที่สนใจนะครับ เบอร์โทรอีกครั้งหนึ่งนะ สำหรับกองส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงานครับ สามารถติดต่อได้ ศูนย์ สอง หก สี่สามหกศูนย์สามเก้า หรือท่านสามารถนะครับโทรสายด่วนของกระทรวงแรงงาน หนึ่งห้าศูนย์หก แล้วก็กด สี่ นะครับ เอาละก็เป็นสิ่งที่อยากจะมาแบ่งปันนะให้กับทุกท่านได้รับทราบถ้าเราดูนะครับจากข้อมูลเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับในส่วนของเงินกู้นะเพื่อพัฒนาฝีมือแรงงานกองทุนพัฒนาฝีมือเนี่ยนะครับสำหรับผู้ที่ทำสัญญานะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกสี่ เลยนะครับถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกสี่ นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายท่านนะครับน่าจะลองศึกษารายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมดูเพื่อจะประกอบในเรื่องของกองทุนตรงนี้ที่นำมาให้กับทุกท่านได้ต่อยอดแล้วก็พัฒนานะครับในเรื่องของกิจกรรมกิจการของท่านนะครับในเรื่องของช่วงนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะครับประโยชน์ที่ได้รับจากการกู้ยืมเงินกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับผมหนึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่ใช้ในการฝึกอบรมลูกจ้างของตนนะครับสามารถนำไปยกเว้นภาษีเงินได้ร้อยละร้อยนะครับสองจำนวนลูกจ้างที่ได้รับการฝึกอบรมหรือผ่านการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานนะครับก็จะนำไปยื่นประเมินนะครับเงินสมทบกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานครับแล้วก็สามครับลูกจ้างได้รับการพัฒนาทักษะฝีมือเพิ่มผลิตภาพแรงงานนะครับลดต้นทุนการผลิตนะนี่ก็เป็นประโยชน์นะครับที่มีวัตถุประสงค์ในเรื่องของกองทุนพัฒนาฝีมือแรงงานวงเงินนะครับสูงสุดอยู่ที่หนึ่งล้านบาทนะครับอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็จัดให้นะครับในสิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดนี้ครับเดี๋ยวถ้ายังไงนะมีข้อมูลคำถามอื่นเพิ่มเติมอย่างไรนะครับก็พิมพ์มาสอบถามกันก็เดี๋ยวจะแบ่งปันข้อมูลให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลครับเอาละถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ หรือติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่อง Freedom Channel by Kasemsan ต้องร่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ